ตรงนี้ยังหนาอยู่เห็นไหมอ่ะ พอแล้ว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  ตรงนี้ยังหนาเห็นดำๆเลยนะเราหวีเอียงหวีใหม่
เอาหวี หวีอย่างนี้หรือว่าหวีอย่างนี้
รูปพัดแม่จำได้ไหมรูปพัดอ่ะ
ลูกพัดค่ะค่ะใช้ลูกพัดตลอดใช่ไหมคะค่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 ะ
ถ้ารูปพัดอ่ะ ใช่รูปพัดตลอด ไถถึงส่วนที่หนึ่ง
ค่ะใช้ลูกพัดตลอด
นั่นแหละ เออ ดี เอาพอ พอแล้วพอแล้ว พอได้แล้วเห็นไหมจุดที่หนึ่งตัดเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แม่ก็ตัดจุดที่สองเหมือนกับจุดที่หนึ่งอ่ะ โดยใช้ไกด์ไลน์จุดที่หนึ่งเป็นเกณฑ์อ่ะพับหัวลง นั่นอ่ะพับหัวลงเอาหวีตัดนอนหวี นั่นอ่ะใช้หวีส่วนที่สองแล้วก็ไถ
คลิก
เอียงอย่าเอียงหวีออกเยอะเอียงหวีออกนิดเดียว
คลิก
นั่นแหละตัดเลย
ลอย
แนบยกลอย
แนบยกลอย
เอาใหม่
แนบ ยก ลอย
แล้วก็พลิกหวีลงก็แค่นั้นแหละ
พลิกหวีลง แนบ ยก ลอย
ดี นั่นแหละตัดไป
แนบ ยก
นั่นแหละดี
ลอย แนบ แนบ ยก
ดี
ลอย แนบ แนบ ยก ลอย